สวัสดีวันจันทร์ที่ 20 กุมภาพันธ์ 2566 โหมดแห่งการเฮ็ดงานเฮ็ดการ ลางเทื่อก็มีความคิดว่าเฮาเฮ็ดงานเฮ็ดการไปหยังทุกมื้อ ต้องใช้แฮงใช้สมอง ถ้าว่าจริงๆ อยากมีบ้าน อยากมีรถ อยากเบิดหนี้เบิดสิน แต่สรุปโดยรวมแล้วก็คือ อยากมีความสุขในชีวิต การเฮ็ดงานมันก็มีทั้งราบรื่นและมีปัญหาอุปสรรคให้ได้ใช้ความคิด ได้ใช้สมองแก้ปัญหา มันก็บ่ราบรื่นตลอดคือกันกับชีวิตของคนเฮา มันก็มีทั้งความสุขความทุกข์ปะปนกันไป ทุกข์ก็เคยทุกข์มาแล้ว ปัญหาหนักๆ ทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิต แต่มันก็ผ่านพ้นไปได้ แต่ความสุขเข้ามา มันก็ผ่านไปแล้ว ฉะนั้นแล้วเฮาก็อยู่ให้ได้ในแต่ละมื้อ อยู่กับปัจจุบัน เฮ็ดให้แต่ละมื้อดีที่สุด ก็เพียงพอแล้ว บ่ต้องคิดไปกว้างไปไกลเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง มีความสุขในมื้อทำงานมื้อนี้นะครับ